ดีครับผม JUMBOH GUITAR FIRE โอ้โหแจ๋วๆเลยตัวนี้ อ่ะโอเคครับผมนะตั้งให้ หลายเสียงเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่ะสวัสดีด้วยครับผมนะ KORG นะครับ เอ เอ็กซ์ สามพัน จี ตัวนี้นี่เรียกว่า เป็นตัวแต่ก่อนเนี่ยหล่อมากๆอย่างที่ผมบอกนะใช้ทัวร์ campus คอนเสิร์ตตามโรงโรงโรงเรียนอะไรพวกนี้นะโอ้โหเจ้านี่นี่คือแบบว่า ฮิตเลยตอนนั้นนะตอนนั้นนะเป็น รุ่นน้องนะรุ่นน้องของ KORG เอ เอ็กซ์ หนึ่งพันห้าร้อย จี ตัวสีเงินนะครับตัวนี้เป็นสีดำนะครับ ก็คืออัพรุ่นมานะครับใหญ่กว่าแล้วก็ชิปค่อนข้างจะดีกว่าหัวองหัวแอมมี cabinet ด้วยนะครับอ่านะครับบอกความสามารถของเจ้านี่นิดนึงสามารถจะต่อออก line amp เนี่ยสามารถจะปรับได้เลยทันทีนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเขามี cabinet ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปเนี่ย คุณใส่ cabinet ได้เลยหรือว่ากด cabinet ออกได้เลยนะครับอ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเป็นเอฟเฟกที่น่าเล่นมากๆราคาแบบหลักพันโอ้โหเมื่อก่อนนี่แบบ หมื่นกว่านะจะจำไม่ผิดหมื่นสองหมื่นสามประมาณนี้เมื่อก่อนนะที่ออกมาใหม่ๆเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีเอ่อ input แล้วก็มี aux in นะครับสามารถเอาเพลงนะครับที่เราจะแกะเพลงหรือว่าจะจะเล่นตามเพลงอะไรอย่างเงี้ยใส่เข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็มี send return นะ send return คืออะไรก็คืออ่า loop นะครับ loop อ่าพวก เสียงต่างๆเข้ามาแล้วแต่เราว่าเราจะเอาเสียงแตกหรือว่าเป็นเสียงพวก modulation delay reverb ที่เราคิดว่ามันเฮ้ยมันเหมาะกับเราแล้วมันเท่อะไรอย่างเงี้ย loop เข้ามาได้อีกแล้วก็มี แอล อาร์ นะครับ out แอล อาร์ เลยแล้วก็มี MIDI control ด้วยตัวนี้นะครับไม่ธรรมดาเลยนะครับอ่านี่นะครับอ่ะแล้วส่วนอื่นๆก็โอ้โหใช้งานคือง่ายนะคือกดปึ๊กเนี่ยนะครับแล้วก็เลือกได้เลยหมุนได้เลยว่าคุณจะเอาอะไรเนี่ยนะครับนะเลือกได้เลย เห็นไหมครับ คือหมุนได้เลยอ่ะ เห็นไหมครับอ่านี่ครับ อ่ะโอเคมาดูว่าเราตั้งเสียงอะไรไว้ให้บ้าง เสียงคลีน นะครับแล้วที่สำคัญคือมีตัว control ตัวนี้ครับเวลากดปุ๊บเนี่ยเราสามารถจะใส่ได้หมดเลยว่าจะเอาอะไรเข้าไปอย่างสมมติตอนนี้ผมเอา ดี อาร์ modulation อ่านะครับ สามารถจะเอา modulation ใส่เข้าไปได้เลยทันทีนะครับ อ่ะ ต่อมาสิ่งที่สองนะครับ ออกแนวแบบครันๆหน่อย อ่า ประมาณนี้ อันนี้คือผมเลือกหัวแอมเลือก cabinet ให้มันหนาๆนะครับ อ่า จริงๆแล้วมันสามารถบางกว่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือเลือกให้มันหนาๆไป โอ้ยเสียงแต่นี่บอกได้เลยว่า แจ๋วเลยตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ อันนี้เป็นตั้งไว้สอง user นะครับ ก็คือ U แรกนะครับจะเป็นเพลงช้านะครับ นะครับไดจะน้อยๆนะครับโซโล่ก็จะหวานๆ นะครับไดมันจะน้อยๆเอาไว้โซโล่หวานๆอ่ะต่อมานะครับ อันที่สองนะครับนะผมก็ตั้งให้ว่าเป็นเพลงเร็ว มันก็จะมีเสียงคลีนอยู่แล้ว อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็เป็นเสียงคันๆ นะครับอ่ะต่อมานะครับ เกณฑ์ เกณฑ์จะมากขึ้น โอ้โห ไม่ธรรมดาตัวนี้นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ channel นี้ก็จะเป็นแบบว่าโซโล่ โอ้โหนะไม่ธรรมดานะครับ มี noise gate นะครับนี่ครับสามารถจะตัด noise gate ตรงนี้นะครับ ได้เลยทันทีนะครับอ่านี่เลยเห็นไหมคือมันทำงานง่ายนะคือไม่ต้องเข้าโปรแกรมโปรแกรมอะไรเลย คือกดปุ๊บ ได้เลยนะครับได้อย่างไรการคุณอยากได้อะไร noise gate cabinet line out นะครับ global นะรวมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือสามารถที่จะเรียกว่า ได้เลยสั่งงานได้เลยทันทีอย่างเงี้ยนะครับอ่าแล้วก็กดง่ายมีอยู่สี่ Channel นะครับนะในหนึ่งแบงค์มีอยู่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็สามารถจะ control ตัว control นี่เพิ่ม assign อะไรเข้าไปได้อีกอย่างเงี้ยครับอ่าค่อนข้างจะคุ้มเลยแล้วก็มีลูกเล่นต่างๆอะไรเงี้ยนะครับพวก modulation หรือว่าจะเป็นพวก อ่าอะไรต่างๆเนี้ย โอ้โหปากเริ่มออกแล้ว <laughs> อ่ามี octave อ่าประมาณนี้ <laughs> อ่าประมาณนี้ <laughs> ครับมาดูที่เราเราจะเล่น เอออะไรอย่างนี้นะครับเห็นไหมคือจริงๆแล้วมันมีอะไรเยอะมากๆนะ <laughs> บางทีเราอาจจะไม่ได้ศึกษากันนะครับ เนี่ยอย่างเช่น modulation อะไรต่างๆเงี้ย เห็นไหมครับอ่าแล้ว อ่ามีเสียงผสมผสานอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะ ครับก็ลองเล่นดู เออเท่ดี โอ้โหเพียบเลยนะครับของเล่นก็เพียบจริงๆนะครับอ่ะ โอเคนะใครอยากได้รุ่นนี้นะครับตัวนี้ก็ขายกันไปตามสภาพเนาะก็มี การเรียกว่า ถลอกปอกเปิกบ้างมี อะไรเขาเรียกอะไรมีอ่าตรงนี้นะครับมันจะมีอ่าตำหนิของมันบ้างเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูเนาะก็คือเวลาผมขายของจะลงเนี่ย รูปชัดเจนนะครับแล้วก็รีวิวแบบชัดเจนนะอันไหนบอกใช้ได้คือใช้ได้นะครับขายกันตามสภาพใช้ได้ปกติก็คือใช้ได้บอกปกติเนาะอ่ะโอเคครับผมจัดไปแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าสำหรับอ่า นี่เลยนะครับ คอร์สนะครับคอร์สดีๆนะครับนะสายกีตาร์นะครับนะเพียงซื้อสายกีตาร์วันนี้นะครับคุณมีสิทธิ์เข้าคอร์สฟรีเลย นะครับเข้าคอร์สอ่า setup ฟรีนะครับหนึ่งชุดขึ้นไปเลยจัดไปได้เลยนะครับราคาตลาดเลยนะศูนย์เก้าเพียงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับเบอร์หนึ่งศูนย์เพียง หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับมาจัดกันไปได้เลยนะครับสำหรับร้านของ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับโอเคจัดไปครับ